สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่อาคารที่พักสวัสดิการทออ่าวมะนาวนะคะ ฟ้าชมคลื่น นี่วิวข้างนอกนะจ๊ะ ดูเลย โอ๊ย ก็มีสระน้ำด้วย นี่พี่ๆที่มาด้วยกันเขาก็นอนอยู่ห้องอื่นนะจ๊ะ วิวดีมาก จะบอกว่ากว้างมากนะ คืนละพันกว่าบาท พันห้านะคะ อันนี้พอดีไม่ได้เป็นคนไปเช็คอิน พี่คนที่จัดทริปเขาเป็นคนไปเช็คอินนะ นี่ ห้องกว้างมาก อันนี้ก็สัมภาระกุ๊กเยอะเหมือนเดิม นี่ก็เป็นเตียงคู่นะคะ กะว่าจะนอนเตียงนี้ อันนี้ก็เดี๋ยววางของของกุ๊ก มีแอร์ทีวี ห้องน้ำ สะอาดสะอ้านของครบนะคะ มีตู้เย็นด้วยนะคะ อยู่ในมุมตรงนี้นะ โอ้มี มินิบาร์จ้า อันนี้ถ้ากินก็น่าจะจ่ายเพิ่มปกตินะคะ เพราะว่ามีเครื่องดื่ม อืม นะ นี่เดี๋ยวเอาน้ำแช่ก็มีผ้าเช็ดตัวอะไรให้ครบนะคะ แขวนเสื้อผ้าได้ มีลิ้นชัก ห้องกว้างมาก กว้างมากจริงๆ ราคานี้คุ้มนะ เดี๋ยวขอเช็คราคาให้ชัวร์ๆ แต่พี่ที่จองไว้บอก พันห้าร้อย บาท นี่ก็จะมีแมปเนาะผังหนีฟงหนีไฟต่างๆครบแจ้งหมดนะคะ นี่ก็ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะจ๊ะ เรากำลังไปถนนคนเดินนะคะประจวบคีรีขันธ์ ออกมาจาก กองบินได้ไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่ไหวแล้วนะ
ของกินเยอะมากเลยนะคะ นี่เรามาดูขนมอะไรไปกินบนเรือตอนไปตกหมึก
โอ้ยข้าวเหนียวมะม่วง
เออ ของน่ากินว่ะ ของกินเยอะมาก
ไม่มีไม่มีคนละครึ่งหมดแล้ว เมื่อกี้อยากกินผัดไทยแต่ว่าต้องรอแหละ
นี่ของกินล้วนๆเลยนะ ยังไม่เจอแบบว่า มาที่นี่ไม่มีอดนะ ของกินแบบอลังการงานสร้าง
พยากรณ์อากาศรถข้าวไปใช่ไหม ใช่
ถนนคนเดินมีแต่ของกิน
เออ เพียบ
ไม่มีสาวให้จีบเลยครับ
อะไรนะ
ไม่มีสาวให้จีบเลยครับ มีแต่ของกินครับ
กล้า กล้าพูด
ครับ
ถามคนที่บ้านหรือยัง
อุตส่าห์อาบน้ำปะแป้งมาซะหล่อเลย
โอ้ยปวดหัว
แต่เราก็จะหาต่อไป เนาะ
สุดยอดอะ
เดี๋ยวเราติดตามนะครับ
ยอมยอม
ครับ ตามมานะ
ยอมให้เลยค่ะ
มาเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ คนซื้อไม่ได้กินนะครับ คนกินไม่ได้ซื้อนะครับ
เออ
ไม่ร้อนนะฮะ นะฮะ
ก็เขาทอดแล้วนี่หว่า
อร่อยไม่อร่อยนะครับ จะจะพูดดังๆอือหือ
เฮ้ย เดี๋ยวก็ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ออกจากนี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว หาเรื่อง อืม ตรงนู้นก็เป็นโซนเสื้อผ้านะคะ เราดูแต่ของกิน แก้วใหญ่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทจ้า
นี่นะคะ
มาช่วยถือเปล่า อืมนะซื้อ
พลุงพลังเนาะ กินหมด เดี๋ยวกินหมด ซื้อน้ำด้วยไง
ลมโชยมา
สายไหมก็น่ากิน ไม่น่าถ้าซื้อหมดนี้ไม่ต้องแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปแล้ว
อืม ได้ข่าวจะไปตกหมึก
เออ แล้วเราก็ต้องซื้อน้ำไปด้วยนะพี่
ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงไปนั่งกินดีกว่าอยู่ไหนวะเมื่อกี้
มีหลายเจ้าข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
เออเออเดี๋ยวซื้อไปนั่งกินดีกว่าก่อนไปตกหมึก
ไม่เป็นไรกลับไปอบใหม่
นะฮะเดี๋ยวเจอข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะอย่าลืมนะครับ
ได้ค่ะ
เอาข้าวเหนียวนนเอามะม่วงนวลๆนะครับนวลๆเหมือนน้องคนข้างหน้าเมื่อกี้นะครับ ขอข้าวเหนียวนวลๆเอ้ยขอมะม่วงนวลๆเหมือนน้องข้างหน้านะครับ ขอสายหวานไม่เอาสายเปรี้ยวนะฮะ
ดี รีวิวนี้ไม่ต้องพูดเองละ
ขอสายหวานนะครับไม่เอาสายเปรี้ยว นี่
เออ นี่ไงข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ไป วัยรุ่น
หวานเปล่า
เออซื้อ
แอดมินถามดิ
พี่ถามสิ เอาป่ะเนี่ย
มะม่วงหวานไหมครับ แหมเขาคงบอกเปรี้ยวเนาะ
<laughs> จะสิ <laughs> เอาเท่าไหร่เนี่ย เขามีสี่ห้ายี่ห้า
ไม่รู้ดิเอาเท่าไหร่ดี
สี่ห้าไปเลย
เอาสี่ห้าครับ ใจง่ายเนาะ เอากล่องหนึ่งครับ คนรักเดียวครับกล่องเดียวก็พอ
กล้าเล่นวะ
ไม่ต้องครับ ไม่แบ่งแฟนไปแบ่งคนอื่น
<laughs>
มีห้าบาทไหม
แป๊บ
<laughs> ร้อนเลยร้อนเลย
เอา เอาไหม
จะได้ไม่ต้องเอาเศษมีปะล่ะมีเศษปะล่ะห้าบาที
ม แต่พี่หยิบ
โดนไถนะครับโดนไถเอามาเอามาเอามา
เออ หยิบหน่อยเนี่ยเหรียญห้า
นะครับ นี่
เสียหายหมด
ข้าวเหนียวมะม่วงฮะข้าวเหนียวมะม่วงเรียบร้อย
อืม นะ พอพอกันอะ
อ้าว โอ้โห
มีวาซาบิจริงๆจะซื้อวาซาบิแหละแต่เขาขายนี่ด้วย
อะไร
อ่ะแล้วเขาแล้วเขามีวาซาบิไหมล่ะบนเรือ สรุป มีปะ
เต้าน้องไม่ได้เอาเต้าหู้ไปก่อนแล้วกัน
<laughs> หัวจะสำลักไอ้นี่เลยว่ะ เอาแกะแซบสองแล้วกัน
ได้จ้า
หมดยัง
นะฮะ
ไม่รู้อะไรเขา
ได้นะครับลองดูจ้า
เมนู เมนูคนอ้วนนะครับนะครับนี่นะฮะ
พี่เขาเรียกว่ากินซอฟๆลองท้องไว้ก่อน
นี่มีไก่แซ่บชีสด้วยน่ากินอีก
ครับยี่สิบบาทจ้ะ รวมได้นะครับหยิบ
ผมซื้อ
ขอบคุณค่
ได้เลย
ผมมุงกัน
ะ
หยิบหยิบ
หกคนเจ็ดคนซื้อยี่สิบบาท
หยิบได้เลยเหรอฮะ
อะไรวะ
เขาบอกให้กินได้เลยอ่ะ
อุ้ยหอมนะเนี่ย
พี่คนขายเขาไม่ว่าอะไรก็พอ
จริง
เอาจะซื้อก็ซื้อนะ
แกหมดยังอ่ะ
น่ากิน
ยัง
กรอบใหม่ๆครับหยิบได้เลยร้อนๆครับ
ซื้อเลยเนี่ยเนี่ยเอาเลยเหลือเท่าไหร่ช่วยพี่เขาซื้อเลย
เนี่ยไก่แซ่บนะฮะ
เนี่ยเหลือกี่บาทมากูช่วยใช้ให้มา
ไก่กรอบชีสก็อร่อยนะครับ
มึงมาเหลือกี่บาทมาเดี๋ยวกูสั่งให้
รวมได้นะครับหยิบได้เลยจ้าร้อนๆเลยครับ
เหลือกี่บาท
มานะฮะไก่กรอบชีสนะครับไก่ซอสบาร์บีคิวเก่าไว้ซอสนะครับ
เอาสแกนเปล่า มีเปล่ามี
ไก่แซ่บชีสนะฮะ
ร้อยหนึ่ง
นะฮะ เคเอฟ
ขายของ
ซีชิดซ้ายนะครับ
บาทเนี่ยโอ้โห
นะครับเชิญเลยครับ
รวมได้นะครับ
อย่างเงี้ย
คุกนู่นนู่นนู่น
เอาร้อนๆเขาเอาร้อน
ร้อนๆครับ
อ่าเดี๋ยว
คุก
ๆไม่
ครูเอาร้อน
เลยครับ
เอาไก่เอาร้อนๆไม่เอา
รวมได้นะครับหยิบได้เลยจ้า
เอาร้อน
ดิเขาจะจ่ายตังค์
นี่เขาจะได้ซื้อ
อะไรเขาคลุกให้ใหม่อ่ะร้อนๆน่ะ
ใส่กรอบแบบชิ้นเลยครับรวมได้จ้าอะไรครับ
เอาเอาตัวนี้อีกสามชิ้นนะครับ
ชอบกินไหนได้เลยครับรวมได้เลยจ้า
อันนี้สามนู่นสาม
เค กินหมด
ไม่รู้
ก็ซื้อไปก่อน ซื้อไปก่อนเดี๋ยวก็มีคนช่วยกินเออ
ซื้อไปก่อนช่วยเขาพี่เขาซื้อ ซื้อซื้อ
แกจะเก็บร้านกลับเลย
พี่ต่างเอาน้ำปะ
เมาเรือ
ๆแล้วเมารักล่ะครับ
นี
นี่
่
พี่ต่างเอาน้ำปะเนี่ย จะได้ซื้อทีเดียว
อ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อเองเอาน้ำอะไร
น้ำเปล่าดิคะ
เดี๋ยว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 เอา มีอะไรที่มันไม่มีน้ำตาลบ้าง
แล้วพี่เอาปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมีน้ำอะไรบ้างเอาน้ำเปล่าเหรอ
ไม่ใส่น้ำตาลอ่ะ
ฉันน่ะเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาว
อืม
ไม่เอา
ไม่ใส่อะไรเลยป้าบอก จะให้เฮียเขา
เอาน้ำเปล่าเนาะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าสองขวดเท่าไหร่ครับ
เอาเอาเอาน้ำเปล่าสองขวดด้วยฮะ
เอาใบบัวบกปะแก้ช้ำใจ
อืมเรายังไม่ช้ำใจ
หมายถึงน้องพี่เนี่ย
ฮะ
<laughs>
นี่พี่เดี๋ยว
เห็นแบบๆไม่ได้เลย
นี่ตัวเองบอกเอาไว้ไงเอา
เอาก็ให้พี่กินอ่ะที่แรกนึกว่าพี่จะกิน
ไม่มีใครกิน
เออเดี๋ยวกินได้ไหม ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปขึ้นเรือนะคะ เอาเร็วจ้าคนละยี่สิบ คนละยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเก็บตังค์
เห็นไหมนี่ข้างหลังติด
กูว่าเผลอเผลอเดี๋ยวตก
ที่หมายเราล่วงนี่ทำไงวะเนี่ย
เราล่วงมันก็ลง
ยังกะ
เลยเบ้ชิ้นไหนเลย
ยังกับ fashion week อะแม่เมื่อกี้
ชิ้นไหนเลยเบ้ชิ้นไหนเลยเบ้ สำรองประคองเบ้
นี่ตั้งแต่มึงเข้ามานะเขาขยับหนีมาเลยสัก เขาไม่รังเกียจนะเขาขยะแยง
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แพตกหมึกแล้ว
คุณซานปล่อยสายไปให้โสด
ตั้งใจตกนะครับเดี๋ยวเรากินอยู่นะครับ
ถึงนู่นเลยใช่ไหม
ผมถึงปะการังแล้วตอนนี้
เอามันขึ้นมา
หย่อนครับ สายมันจะหย่อนพอเวลามันเหมือนว่ามันถึงพื้นแล้วมันหย่อน แล้วก็ทำสายมันตึง แล้วเราก็กะมันว่าจากพื้นดินจากพื้นทรายขึ้นมาประมาณหนึ่งศอก จากนี้ นี่ก็โยก
ต้องโยกตลอดไหม
อ่าไม่ตลอดครับ
ถ้ามันกินมันจะเป็น
น้ำหนักอ่าน้ำหนักของอ่า
มันจะดึงเหมือนปลาทั่วไป
ใช่ครับมันจะมันจะหนักเหมือนว่าพอพอมันกินปุ๊บมันเหมือนว่ามันเกาะ
แต่ตอนนี้มันน่าจะหลุดแล้วล่ะ
โยกโยกตามจังหวะ
ต้องเปิดเพลงซะแล้วล่ะ
โยกตามจังหวะครับผม
นี่พี่โยกหรือพี่กระตุกเนี่ย
ปลาหมึกตกใจ
เออกระตุกเนี่ย
พี่ดึงขาก็ไม่เจออะไรเลย
ฟังฟังค่ะทุกคน
พี่พี่สาธิต
เนี่ยมันจะเรื่อง
เอาขึ้นมาให้ผมดูสักตัว
พี่เคยได้บ้างไหม
ก็ได้ปกติ ได้ตลอดครั้งหนึ่งก็อย่างน้อยก็ต้องหนึ่งตัว
อ่ะอย่างน้อยอย่างน้อยมีหนึ่งตัววันนี้ นี่นี่เล่นชักเขยอหรือเปล่าวะ
น้อง น้อง
เขาบอกว่ามันจะรู้สึกหนัก
มันหน่วง
น่วงน่วง
มันจะหน่วง
จุกจุก
ทำอะไรอะคะ
เกียร์เบ็ดครับ
แล้วทำท่าเหมือนกันด้วยเนาะ
เกียร์เบ็ดเกียร์เบ็ดหยุด
โอ้ย
ตัวคิวสิบกับพี่นะ
ทำดีแล้วทำต่อไป
มันจะได้ไหมเนี่ย
ก็ดูพี่ทำ